สวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่ใช้โปรแกรม LDPlayer ในการเล่นเกมนะครับสำหรับปัญหาเกมหยุดทำงานนะครับ มักจะเจอปัญหาในส่วนของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ การ์ดจอ AMD นะครับในการเล่นเกม LDPlayer นะครับ นี่นะตัวอย่างก็ผมเป็น AMD Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับเล่นแล้วเกิดปัญหาเกมหยุดทำงานนะครับคือเข้าเกมไม่ได้พูดงั้นนะครับ เข้าเกมไม่ได้นะครับปัญหานี้เกิดจาก driver ของการ์ดจอนะครับ ซึ่งไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ compatible นะครับกับตัวของ LDPlayer นะครับ ดังนั้นการแก้ปัญหาทำได้ด้วยนะครับขั้นแรกนะครับคืออัปเดต driver การ์ดจอนะครับขั้นแรกคืออัปเดต driver การ์ดจอเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับแต่ว่าถ้าใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ มันเล่นไม่ได้นะครับให้ rollback นะครับเป็นเวอร์ชันเก่า rollback คืออะไร rollback คือการ ลงเวอร์ชันเก่านะครับผ่านตัวของ เว็บ AMD นะครับผ่านตัวของเว็บ AMD นะครับก็การอัปเดตนะครับให้เข้าไปที่ AMD Radeon Software นะ เข้าไปที่หน้าหลักนะครับกดติดตั้งครับเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดหกจุดสอง นะครับกด yes ครับ รอสักครู่นะครับจะมีปุ่ม install ให้นะครับ ก็กด install นะครับจากนั้นก็รอการติดตั้งการ์ดจอจนเสร็จนะครับ driver การ์ดจอจนเสร็จนะครับและก็ทำการ restart คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่ การอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ สำหรับใครที่อัปเดตแล้วนะครับสามารถเล่นได้นะครับก็ไม่ต้อง rollback เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ เข้าไปเช็คดูที่ AMD Radeon Software นะครับ โอเค AMD Radeon Software นะครับหน้าหลักนะครับเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกจุดสอง นะ ของผมนะครับใช้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกจุดสอง สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดหกจุดสอง แล้วใช้งานไม่ได้นะครับให้ rollback เป็นเวอร์ชันเดิมนะครับจะเล่นเกมได้เป็นปกติ driver การ์ดจอนะครับ AMD Radeon เนี่ยลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมแปะให้นะครับ โอเคเรามาลองกันนะครับว่าเมื่ออัปเดต driver แล้วนะครับจะสามารถเข้าเล่นเกมได้หรือไม่ เกมที่เราทดสอบคือเกม Kingdom นะครับ นี่นะครับเข้าเล่นเกมได้เป็นปกตินะครับหลังจากที่อัปเดต driver ไปนะครับ ผ่าน AMD Radeon Software นะครับเท่านี้เองนะครับในการแก้ไขปัญหาเกมหยุดทำงานนะครับ ปรับใช้ได้กับทุกเกมนะครับที่อยู่บน LDPlayer นะครับ ปัญหานี้เกิดจาก driver การ์ดจอ AMD โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ